Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะเออเกม Delta Force Hawk Ops นี่เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในเซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยนะ มีให้เล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับเราก็จะมาโหลดกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะให้เข้าเว็บลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปที่ผมแปะไว้ให้นะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ดอท คิว คิว ดอท คอม นะท่านผู้ชมนะอ่าท่านผู้ชมนะอันนี้เฉพาะมือถือ Android นะครับท่านผู้ชมนะสามารถทำได้กับในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับแต่ผมจะแปะไว้ให้นะครับสำหรับอ่าคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่แปะไว้แล้วมันลงเล่นได้นะครับก็เข้าเว็บเดียวกันแหละจากนั้นนะครับให้เราทำการกดรูปเขียวๆตรงกลางนี่เห็นไหมเออตรงกลางนะครับนี่เห็นไหมอ่าเขียวๆตรงเนี้ยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับนี่กดที่เข้าไปปุ๊บนะฮะ ไอ้แถบยาวๆเมื่อกี้เนี่ยอ่าจากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราโหลดไฟล์นะครับกดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ นี่แล้วก็กดรายละเอียดดูนี่นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะหลังหลังจากกดดูรายละเอียดนะท่านผู้ชมนะเป็นการดาวน์โหลดบนมือถือ Android นี่มันจะอ่าดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเลยนะครับท่านผู้ชมเราก็รอมันโหลดจนเสร็จเนาะท่านผู้ชมเนาะเออโคตรตึงโคตรอันตรายเลยครับฮะฟรี นี่นะฮะรอมันโหลดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าหก กิกนะท่านผู้ชมนะแนะนำให้ใช้ Wi-Fi ในการโหลดนะจากนั้นเรากดติ๊กเลยเลยนะท่านผู้ชมนะเพื่อทำการลงนะครับอ่ากดติ๊กขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะอันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าจากนั้นกดติดตั้งนะครับอันนี้เป็น Delta Force นะฮะท่านผู้ชมนะก็ใช้รหัส WeChat กับ คิว คิว ในการเข้าเล่นนะท่านผู้ชมนะซึ่งผมทำสอนไว้แล้วนะครับผมแนะนำให้เข้าผ่าน WeChat จีนนะท่านผู้ชมนะเออหรือว่ารหัส WeChat นั่นเองลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับนี่ตอนนี้มันกำลังลงนะฮะท่านผู้ชมเราก็รอต่อไปนะครับอ่าจากนั้นนะลงเสร็จแล้วก็กดเปิดเกมได้เลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดอ่าเข้าไปได้เลยนะครับเห็นไหม นี่เขียวๆนะครับกดเข้าไป อันนี้เรารอนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งมันลงได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะท่านผู้ชมนะ โคตรเทโคตรอันตรายเลยฮะฟรี นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเราก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลด patch เสร็จสิ้นนะฮะท่านผู้ชมนะตัวเกมเนี่ยก็ประมาณนะครับอ่าสิบกว่ากิกนะท่านผู้ชมนะสำหรับเกมนี้แนะนำให้ใช้ Wi-Fi ในการโหลดเข้าเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเอออันนี้ผมก็ทำการรอต่อไปนะครับรอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะฮะ เอาล่ะนะครับท่านผู้ชมนะในส่วนต่อมานะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับระหว่างอ่าล็อกอินผ่านเจ้าตัว WeChat หรือว่า คิว คิว นะท่านผู้ชมนะแนะนำให้ไปดูลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะที่ผมแปะไว้ให้สำหรับวิธีการสมัคร WeChat นะท่านผู้ชมนะซึ่งมันง่ายมากๆนะครับไม่ต้องสกงสแกนอะไรเลยนะก็ไปดูกันได้นะครับด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเมื่อดูเสร็จแล้วเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดล็อกอินผ่าน WeChat ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี้แล้วก็มันจะให้ใส่ในส่วนของอ่ารหัสที่เราได้ทำการสมัครอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะนี่เราก็ทำการใส่ลงไปนะครับท่านผู้ชมเด้อ เอาล่ะนะท่านผู้ชมนะเมื่อเราเข้ามานะครับมันก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณสองโหมดนะท่านผู้ชมนะอ่าจะมีอันหนึ่งอันสองนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกให้ถูกอันละกันเนาะอ่าผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะเล่นนะครับแนวแบบว่ายิงกันนัวๆนะท่านผู้ชมนะแนะนำให้เป็นอ่าอันสองละกันนะท่านผู้ชมนะเออแนะนำให้เป็นอันสองนะครับส่วนอันแรกนี่จะเป็นแนวเหมือน Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะผมแนะนำอันสองเนาะอันสองจะนัวกว่านะครับท่านผู้ชมนะมาเว้ยเลือกด่านได้นะครับคนดูด่านไหนก็ได้ไปโอเค let's go วู้ฮู้ มาว่ามาว่าดีเราก็เลือกสายนะที่เราต้องการเล่นนะครับอันนี้ผมเล่น ธนูนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เล่น snipe snipe เออเอาเว้ย บอกเลยว่ามันจัดประหยัดจริงแน่นอนครับในเกมนี้นะฮะคนดูเอาว่า วู้ฮู้ มาเว้ยมาเว้ยชะอะเอิงเอยเอิงเอยนี่เล่นได้จริงนะท่านผู้ชมนะเออเป็นไง มาเลยจับมาเลยจับ
谈判失败了，
บ้ากะ
战争让禁区千疮百孔。哈夫克渴望赋予其全新面貌，但 G G I
เอา ละเตรียมตัวนะฮะ
显然想让硝烟在此地永不熄灭。他们宣称要重新定义这片荒漠的秩序。
ไปเว้ย
无需冒进，先借助哨卡给敌人当头一击，
นี่เลือกฐานที่เราเรื่องเรื่องจุดที่เราจะลงก่อนนะครับท่านผู้ชม
随后利用公路两侧建筑和防御工事拖住他们。
นี่แล้วแต่สะดวกนะว่าชอบเล่นสายไหนนะผมก็เอา snipe แล้วกันนะครับง่ายดี
坦克部队将穿梭阵地，碾碎敌人的野心。真理是在导弹射程之内。
จะเอิงเอยเอิงเอยลงครับคนดูลงเติม
注意，敌军来袭，全员开战！
มาดิ รอลงรอลง วู้ ชีตูโอ้โหร้อยกว่าฟิล์มคนดูเอาจัด นี่เลยครับเป็นไงล่ะโคตรตึง เดี๋ยวนึงนะขอลดเสียงก่อน ไหว ได้อยู่ได้อยู่คนดูไป แต่ภาพใช้ได้อยู่นะคนดูเนี่ยภาพใช้ได้เลยเนี่ย อันนี้คือมือถือนะฮะท่านผู้ชมนะ ภาพโคตรสุดอะบอกเลยไปลุยครับ
我们的部队已经占领了 Delta 区域。
นี่ let's go let's go
注意，据点Delta 已被友军控制。
อยู่จุดไหนกันครับอยู่จุดไหนกันครับ
敌军已攻占了 Echo 区域。
อันนี้ไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหแบบใช้ได้คนดูเกม
敌方夺取了据点Echo。
work อยู่ work อยู่ภาพสวยนะครับ นี่ผมปรับภาพสุดแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมของคนดูชิวเปรี้ย
我方已彻底占领了Charlie 区域。
มือถือก็เจอมือถือแม่ไม่รู้ว่า co-op กับพวกคอมไหมนะท่านผู้ชมนะ ยิงธนูก่อนดิ
我方已攻占了一个据点。
จะเอิงเอยเอิงเอย โอ้ยนั่นไง นี่แน่
友军部队正在入侵据点 Echo 一。
นี่แน่สวยโดนอยู่ แต่ไม่ตุยคนดู ว้า โดนระเบิดเลยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Delta Force นะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง